มาแล้วครับ มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ ถ้าตื่นสวยเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วครับ เอส สราวุธ คอกงัวฟาร์มครับ สิพาพี่พาน้องครับ มื้อนี้มาตัดหญ้าส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งหญ้ามานะครับ ก็เลยมาตัดหญ้าให้ลูกค้านะครับ แต่ผมสิพามาเบิ่งหญ้าก่อนนะครับ มื้อนี้ครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ ผมตัดออกไปนะครับ ตอนนี้ตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเหลือสั่งจองอยู่นะครับ คือเอาไว้ให้เพิ่นนะครับ ตอนนี้ประมาณเพิ่นสั่งไว้อยู่ 200 กิโลนะครับ ผมเอาไว้ให้เพิ่นนะครับ นี่หญ้าแพงโกล่านะครับ ตัวนี้สั่งเพิ่นตัดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตัดให้เพิ่นไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งจองไว้นะครับ กรุณารอสักครู่เด้อครับเด้อ หญ้ากำลังงามนะครับ หญ้ากำลังแตกขึ้นมานะครับ สังเกตเบิ่งหญ้านะครับ กำลังหนานะครับ นี่ผมตัดตอที่ 3 ที่ 4 นะครับ นี่ตอที่ 4 นะครับ ตอที่ 4 ขึ้นแล้วนะครับ ที่ 3 นะครับ ผมก็ตัดไปแล้วนะครับ นี่คือตอที่ 4 นะครับ ตัวนี้นะครับ หญ้าคือจ่งไว้ให้เพิ่นนะครับ จะยาวจนล้มทับกันแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับ เพราะว่า 45 วันนะครับ นี่นะครับ เบิ่งหญ้านะครับ ความยาวนะครับ 45 มื้อนะครับ หรือ 50 ถึง 60 วันนะครับ ผมก็สิตัดให้เพิ่นนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็สั่งจองมานะครับ พอดีหญ้าผมบ่เพียงพอนะครับ ผมก็เลยให้เพิ่นสั่งจองไว้นะครับ ตามคิวนะครับ ใครอยากได้หญ้าแพงโกล่านะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ หน้าฝนนะครับ หน้าปลูกนะครับ ปลูกได้นะครับ หน้าฝนนี่นะครับ กำลังงาม กำลังดีนะครับ เพราะว่ามันมักน้ำนะครับ หญ้ามักน้ำแหน่จักหน่อยนะครับ น้ำท่วมบ่ตายเด้อพี่น้อง เพราะว่านาของผมนี่ นาหญ้าของผมนี่ครับ น้ำท่วมมาแล้วนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ฮอดคูคันไถนาพี้ละครับพี่น้อง หม่องหญ้าเขียวๆนี่แหละครับ น้ำท่วมแล้วนะครับ แต่ปีนี้ก็กำลังงามนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ เอส สราวุธ คอกงัวฟาร์มนะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีการชั่งนะครับ ว่าผมเฮ็ดจั่งใดนะครับ ตัวนั้นก็ตัดไปให้เพิ่นแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ 100 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เหลือของเพิ่นนะครับ เพิ่นจองไว้นะครับ 100 200 กิโลนะครับ เมื่อวานก็ได้ 100 โลนะครับ ก็ชั่งให้ไปให้เพิ่นแล้วนะครับ มื้อนี้เพิ่นสิมาเองนะครับ มาตัดเอาเองนะครับ ผมก็มาชั่งกิโลให้นะครับ กิโลละ 5 บาทนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนำเลยนะครับเด้อ แล้วแล้วนะครับ ก็มาชั่งกิโลนะครับ พอดีว่าอันพี่เพิ่นมาก็ให้เพิ่นชั่งเอาเลยนะครับ กับน้องเขยนะครับ ซอยกันชั่งนะครับ พอดีผมตัดไว้แล้วนะครับ ก็ให้เพิ่นชั่งเอานะครับ เอาขึ้นรถเลยนะครับ ทั้งแจกทั้งแถมแหละพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันหนัก หญ้ามันหนักน้ำนำนะครับ ผมก็ได้แถมไปหลายเติบนะครับ เพราะว่าให้เพิ่นไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ อ้ายชายนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามานะครับ ที่แวะเข้ามาเอาหญ้านะครับ แพงโกล่านะครับ ของเอส สราวุธ คอกงัวฟาร์มนะครับ ใครสนใจพันธุ์หญ้านะครับ ทักหาผมได้นะครับ ตอนนี้แต่ว่ายังบ่เพียงพอนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีสั่งจองอยู่ประมาณ 5 คิวนะครับ หญ้าก็บ่เพียงพอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแฮงอกกำลังแฮงใจให้คนเฮ็ดหญ้านะครับ คนเลี้ยงงัวนะครับ ไผเฮ็ดดีให้ซุกยู้ ซอยซูอย่าย้านลื่นเด้อพี่น้องเด้อ ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้า ไขแก้ดอกซอยกันครับ พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม